คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ ไปด่ากันไปพูดให้ร้ายกันนะคะ แล้วสุดท้ายคนที่ถูกด่า คนที่ถูกให้ร้ายไม่ไหวแล้วนะคะ ฟ้องเลยจ้าฟ้อง <laughs> ตอนโบอยู่ไทยนะคะโบเด็กๆโบวัยรุ่นเนี่ย ตอนที่ยังเด็กๆวัยรุ่นนะคะ ยังไม่มีโซเชียลมีเดียแบบทุกวันนี้ การฟ้องร้องกันโบเห็นเนี่ยโบไม่เจอโดยส่วนตัวนะ ฟ้องร้องเรื่องส่วนตัวมากนัก ที่โบเห็นตามข่าวก็จะฟ้องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเยอะนะคะ เรื่องหมิ่นประมาทโบเคยได้ยิน แต่โบไม่ได้นึกเลยว่าการหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆก็ฟ้องกันได้โบนึกเองว่าเขาหมิ่นประมาทแล้วฟ้องเนี่ยต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่เลย กับตอนนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆก็ฟ้องหมิ่นประมาทกันได้นะคะโบมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยแหละโบเห็นคนนะคะ ฟ้องกันยิบย่อยเลย นิดนึงก็ฟ้องได้ นิดนึงก็ฟ้องได้เนี่ยโบก็นึกไปว่าฝรั่งทำไมอะไรอะไรก็ฟ้องกันนะแค่นิดแค่หน่อยก็ไม่สบอารมณ์ก็ฟ้องอย่างงี้พออยู่ไปอยู่ไปนะโบ๊ทมานึกอีกทีก็ดีนะเขาไม่ลงไม้ลงมือกันเองนะคะเขาฟ้องศาลเลยให้ศาลจัดการนะคะ เมื่อโบ๊ทเห็นที่ไทยมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันได้ เรื่องเล็กเรื่องน้อยพูดจาไม่ดีให้อย่างเงี้ยก็ฟ้องได้โบ๊ทชอบมากเลยอะ <laughs> ชอบจริงๆนะคะ ไปเจอมาในเพจ Facebook นะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งมีสามีเป็นชาวต่างชาติทำเพจขึ้นมาเพื่อแนะนำผู้หญิงไทยที่หาสามีฝรั่งเนี่ยแหละ แล้วก็มีข้อความคือเขาถ่ายรูปเอามาให้ดูในเพจนะ จากใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้รู้จักกันด่าเขาเสียเสียหายหายเลยนะคะ เขาก็มีคุยตอบกันไป ขอชื่อ ขอเบอร์โทร จะได้คุยกันตัวต่อตัวเลย คนที่ด่าเขาก็ด่าเขาหนักไปอีกนะคะ เจ้าของเพจที่ถูกด่าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจอยู่ที่ไทยไง แล้วก็มีใบบันทึกมาส่งให้คนที่ด่าดูนะคะ คนที่ด่าก็ไม่จบอีก คนที่ถูกด่าบอกว่ารอหมายศาลเลยนะคุณที่บ้าน คนที่ปากเก่งเขาใช้คำพูดแบบนี้นะคะ คิดว่าอยู่บ้านไม่ได้เจอตัวกัน ฉันก็ด่าอยากด่าก็ด่า คุณคิดได้เท่านี้เนี่ย ระวังนะคุณ วันดีคืนดีคุณอาจจะถูกหมายศาลส่งไปถึงบ้านก็ได้นะคะ เพราะคุณคิดตื้น <laughs> คุณจะด่าใครอะด่าให้มีเหตุมีผลในการด่านะคะ คุณอย่าไปด่าเพราะคุณปากเก่ง แล้วคุณก็ไม่ได้รู้อะไร ไม่ได้ฉลาดมาก